คลิปนี้ครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำ วิธีการออกแบบ ป้ายขนาดใหญ่นะครับ ใช้สำหรับ สั่งพิมพ์ป้ายไวนิลตามร้านต่างๆนะครับ แล้วเราอยากออกแบบเองนะครับ
ทุกที่ทุกเวลา แค่เปิดช่องลงมา จะพบความสุขมากมาย
สวัสดีครับ มาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 9 นาฬิกา เวลาดีที่จะมาพบกับเทคโนโลยีสารสนเทศที่ง่ายๆ เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลากับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ คลิปนี้ครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำ วิธีการออกแบบ ป้ายขนาดใหญ่นะครับ ใช้สำหรับ สั่งพิมพ์ป้ายไวนิลตามร้านต่างๆนะครับ แล้วเราอยากออกแบบเองนะครับ ปกติเนี่ยเราจะออกแบบด้วยโปรแกรม Photoshop หรือ Illustrator นะครับ แต่คราวนี้เราจะออกแบบด้วยเครื่องไม้เครื่องมือของ Canva จะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมกันครับ คลิปนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่กำลังหาเครื่องไม้เครื่องมือที่ง่ายๆ แล้วออกแบบ ไม่ยากนะครับ พอที่จะทำได้เองนะครับ ถ้าเรามีไฟล์เป็นของตัวเองแล้วออกแบบเป็นของตัวเอง แล้วส่งร้านพิมพ์นะครับ เราก็จะได้ราคาถูกลงนะครับ แล้วก็ ตรงตามที่เราต้องการนะครับก็จะมีวิธีการอย่างไรในการใช้ Canva ในการออกแบบก็ไปติดตามรับชมกันครับ ก่อนไปรับชมก็ฝากไว้ ถ้าชอบคลิปนี้ชอบแนวทางของช่องนี้นะครับ ก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตามทั้ง 5 ช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วไปพบกับ วิธีการออกแบบป้ายขนาดใหญ่สำหรับสั่งพิมพ์ในโรงพิมพ์โดย Canva กันครับ ครับมาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกเราก็เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ ในช่องค้นหาตรงนี้เราก็พิมพ์คำว่า Canva ลงไปเลยนะครับจากนั้นก็กด Enter นะครับ แล้วก็อยู่ด้านบนนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ Canva นะครับ ถ้าจะใช้นะครับ Canva ให้มีประสิทธิภาพนะครับ เราก็ควรจะสมัครเป็นแบบโปรนะครับ หรือ เป็นแบบ Education ก็ได้นะครับ เป็นแบบการศึกษานะครับ เราจะได้ใช้ฟังก์ชันที่เต็มขึ้นนะครับ ถ้าใช้แบบฟรีเนี่ยบางฟังก์ชันอาจจะทำงานไม่ได้นะครับ จากนั้นก็ลงชื่อเข้าใช้งานให้เรียบร้อยนะครับ ลงชื่อเข้าใช้งานให้เรียบร้อย นะครับCanva นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้แหละนะครับ ทีนี้เวลาเราจะทำงานนะครับ เราก็มาคลิกตรงนี้ครับ สร้างดีไซน์ใหม่ตรงนี้นะครับ นะก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ นี่พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็มาเลือกในส่วนหัวข้อ ขนาดที่กำหนดเองนะครับ ขนาดที่กำหนดเองก็คลิกเลยนะครับ ก็จะมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ ความกว้างความยาวหน่วยพิกเซลนะครับ วิธีนะครับเราก็แก้ตรงหน่วยพิกเซลให้เป็นเซนติเมตรก่อนจะได้ง่ายนะครับ นี่เป็นเซนติเมตรนะครับ จากนั้นความกว้างสมมุติเราจะ ออกแบบป้ายขนาด เมตร20คูณ2เมตร40อย่างเงี้ยนะครับดูที่ว่าจะให้ไหมนี่มันไม่ให้เห็นไหมครับขนาดต้องน้อยกว่า 1.058 เซนและไม่มีขนาดใหญ่กว่า 211.664 เซนประมาณนี้นะครับอันนี้คือเขาไม่ยอมให้เราออกแบบได้เยอะกว่านี้นะครับดังนั้นเราก็มากำหนด ขนาดใหม่นะครับโดยให้มันเทียบบรรทัดยางก็ได้หรือเทียบอัตราส่วนลงไปนะครับสมมุติเราต้องการอยากจะได้ป้ายขนาด120นะครับ คูณ240นะครับก็คือเมตรคูณเมตร20เมตร20คูณ2เมตร40นะครับเป็นป้ายขนาดไม้อัด1แผ่นเนี่ยนะครับ เราก็ย่อลงไปอันนี้ก็เหลือสัก60เซนก็ได้นะครับ60เซนอันนี้ก็120ลองดูนี่นะครับว่าจะได้ไหมได้เห็นไหมครับถ้าได้จะมีสีม่วงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็ลอง ดีไซน์ดูนะครับเป็นเซนติเมตรปึ้งมาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่มันเป็นแนวตั้งนะครับแสดงว่าตรงนี้ก็คือ กว้างอันนี้ก็คือยาวนะครับเราก็กลับไปแก้ใหม่นะครับเราก็กลับไปแก้ไขใหม่นะกลับมาแก้ไขใหม่ก่อนนะครับ ก็ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น120นะครับอันนี้ก็เป็น60นะครับนี่อย่างนี้นะครับเซนติเมตร ก็จะได้ดีไซน์ประมาณนี้นะครับ นี่อันนี้ก็คือขนาดไม้อัด1แผ่นนะครับความกว้างตรงนี้ก็คือ120ไปจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายเนี่ยก็เท่ากับ2เมตร40นั่นเองนะครับเราก็จะได้แล้วนะครับ พอ ได้ขนาดนี้มานะครับเราก็มาดูกันนะครับ เราก็มาแตะที่ดีไซน์เห็นไหมครับเอาเมาส์มาแตะที่ดีไซน์ตรงนี้นะครับยังไม่ต้องคลิกนะครับเอามาแตะที่ดีไซน์ตรงนี้เราก็จะเห็น ป้ายต่างๆขึ้นมาแล้วตัวอย่างขึ้นมาแล้วนะครับเราก็สามารถเลือกเอาไปใช้งานได้เลยไม่ยากเลยนะครับสมมุติว่า เราอยากจะทำป้าย เนี่ยนะครับยินดีต้อนรับคุณครูนะครับสมมุตินะครับเราก็คลิกตรงนี้เลยเห็นไหมครับมาแล้ว แล้วเราก็ทำการ นะครับนี่ ใส่รูปนะครับก็คือนะครับหยิบรูปครูมาวางนะครับหยิบดอกไม้มาใส่นะครับนี่เห็นไหมครับมีดอกไม้เรียบร้อยแล้วเราสามารถเคลื่อนย้ายได้หมดเลยดอกไม้ชอบแบบไหนนะครับนี่เอาโลโก้วิไลเรามาใส่นะครับเอา เปลี่ยนชื่อนะครับข้อความต่างๆแก้ไขได้หมดเห็นไหมครับเราสามารถเคลื่อนย้าย ไอคอนต่างๆหรือเคลื่อนย้ายสัญลักษณ์ต่างๆได้ชื่อต่างๆได้ตำแหน่งตามที่เราถูกใจนะครับลบทิ้งก็ได้นี่ครับเป็นถังขยะตรงนี้นะครับเราก็ปรับแก้ได้เลยนะครับเราก็จะได้ป้าย ที่มีขนาด ที่เราต้องการแล้วเห็นไหมครับทีนี้ นะครับเราก็จะมาแก้ไขนะครับ ในส่วนที่เราต้องการ อย่างเช่น โลโก้ สถาบันตรงนี้เราไม่ต้องการใช่ไหมครับเราไม่ต้องการเราก็ สามารถลบออกได้เลยนะครับไปที่ถังขยะตรงนี้ลบออกนะครับเห็นไหมครับแล้วเราก็ไปเอารูปมาใช้งานนะครับ อัปโหลดมาใช้งานก็มาที่อัปโหลดตรงนี้นะครับที่เขียนว่าอัปโหลดตรงนี้นะครับจากนั้นเราก็มาอัปโหลดไฟล์นะครับเราก็ไปหาไฟล์ที่เราต้องการสมมุติผมเอาเก็บไว้ที่ ดาวน์โหลดไว้ตรงนี้นะครับเราก็ open ขึ้นมานะครับเราก็ต้องเตรียมมานะครับ นี่สังเกตตรงนี้นะครับถ้าเต็มหลอดแล้วก็จะหายไปเห็นไหมครับได้แล้วเราก็เลื่อนขึ้นมาอยู่ด้านบนนี้ติ๊กหนึ่งครั้งเห็นไหมครับมาแล้ว เราก็หยิบมาวางใช่ไหมครับจากนั้นก็ลากลงเห็นไหมลากลงมา เอาวางทับเข้าไปตรงตามที่เราต้องการเลยนะครับเอาชื่อออกนี่นะครับ นี่นะครับ มันยังใหญ่อยู่ก็ย่อลงไปได้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับทีนี้ได้แล้วโลโก้นะครับจากนั้นชื่อสถาบันนะครับเราก็เปลี่ยนใหม่ก็ได้นะครับเป็น ห้องเรียนครูติ๊กนะครับ นี่นะครับผมก็เปลี่ยนห้องเรียนครูติ๊กได้ นะครับทีนี้ต้องถ้ามันเล็กไปเราก็สามารถเพิ่มได้เหมือน Word นะครับนี่ก็เพิ่มเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับนี่สถาบันห้องเรียนครูติ๊กนะครับนี่ ถ้ากึ่งกลางก็จะเป็นอย่างนี้นะครับยินดีต้อนรับนางสาวเฮนเรียตาตรงนี้เราก็เปลี่ยนใหม่ได้นะครับนี่นะครับ นะครับเราก็เปลี่ยนนี่นางสาวเปลี่ยนชื่อเป็นใหม่ได้นะครับ เรียบร้อยนะครับสมมุติมันล้นนะครับมันใหญ่เกินไปนะครับเราก็ ครอบแล้วก็ลดนี่ครับตัวอักษรลงมานะครับนี่ให้อยู่พอดีนะครับ ปั๊บนี่เห็นไหมครับเป็นนางสาวแพทริเซียภูเวียงแก้วนี่ นี่นะครับสามารถ แดกแล้วก็เลื่อนให้มันตรงได้นะครับ ตำแหน่งผู้อำนวยการตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นครูผู้ช่วยซะนะครับ นะครับดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับเนื่องในโอกาสดำรงตำแหน่ง นะครับดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วยตรงนี้ก็ปรับใหม่นะครับ นี่นะครับผมก็เปลี่ยน เนื่องในโอกาสดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วยสำนักงานเขตพื้นที่2นะครับด้วยความยินดียิ่งประมาณนี้ทีนี้เราก็ สมมุติต้องการอยากจะเอารูปมาใส่แทนนะครับเราก็มาติ๊กรูป นางแบบตรงนี้นะครับกูตรงนี้ออกแล้วก็นี่ลบถังขยะไปนะครับจากนั้นเราก็ไปอัปโหลดใหม่นะครับไปอัปโหลดไฟล์มาใหม่นี่ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ ก็รอให้มันเต็มตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะสามารถเอามาใช้งานได้นะครับรอแป๊บหนึ่งอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับก็คลิกมาเห็นไหมครับ คลิกมาทีนี้สังเกตว่ามันมี background อยู่นะครับเราก็ไปตรงนี้ครับ background remove นะตรงนี้นะครับก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับรอสักครู่นะครับ รอสักครู่นะครับสแกนปั๊บไม่นานเรียบร้อยแล้วนะครับ background ข้างหลังก็จะออกไปนะครับเราก็ เลื่อนสิครับขยายให้ใหญ่ขึ้นเห็นไหมครับเอาใหญ่ๆเลยนี่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ต้องการอยากจะให้เขาเนี่ยอยู่หลังนะครับอยู่หลังดอกไม้นะครับเราก็ไปที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับคลิกที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับจากนั้นก็มาที่ layer นะครับ นี่สังเกตเห็นไหมครับเนี่ยสังเกตนางแบบตรงนี้นะครับเขาอยู่บนนะครับจากนั้นเราก็ลากลงมาอยู่ข้างล่างนะครับลากมาอยู่ข้างล่าง ดอกไม้นี่ก็จะมาอยู่ประมาณนี้แล้วนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับนี่เห็นไหมครับนี่เราก็มาจัดตำแหน่งให้สวยงามนะครับชอบตรงไหนตรงนี้นะครับนี่เพียงเท่านี้เองนะครับเราก็จะได้ป้ายไวนิลที่สวยงามแล้วนะครับ ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ถ้าตัวไหนมันเล็กเราก็สามารถเพิ่มขยายใหญ่ได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับหรือจะใช้วิธีลากมุมตัวนี้ขึ้นมาก็ได้เห็นไหมครับ ส่วนฟอนต์ก็สามารถเปลี่ยนได้นี่ครับมีฟอนต์ให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับเห็นไหมครับมีฟอนต์ให้เลือก ให้เราเลือกเยอะแยะนะครับเราชอบฟอนต์แบบไหนก็สามารถคลิกได้นั่นเองนะครับ แก้ไขตรงไหนได้หมดเลยนะครับเพียงเท่านี้เองเราก็จะได้ป้ายไวนิลที่ ถูกใจเราแล้วนะครับถ้าไม่ถูกใจเราก็สามารถเลือกใหม่ได้นะครับก็ไปที่ดีไซน์ใช่ไหมครับเนี่ยครับเราก็สามารถเลือกป้ายเพิ่มมาได้นะครับนี่ สมมุติเราเลือก ชอบป้ายแบบนี้นะครับเราก็ลองติ๊กเข้าไปดูนะครับแล้วก็มาแบบเพิ่มหน้าใหม่นะเราจะได้เห็นเนี่ยครับจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราคลิกมาแล้วนะครับไม่อยากจะได้เราก็คลิกที่3จุดตรงนี้แล้วก็ไปที่ลบ1หน้านี่นะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็จะได้ป้ายไวนิลมา1แผ่นแล้วนะครับประมาณนี้นะครับ เมื่อเราออกแบบเสร็จแล้วนะครับพอใจเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีจะเอาไปส่งร้าน ป้ายหรือว่าโรงพิมพ์นะครับเราก็ไปที่แชร์ตรงนี้นะครับกดปุ่มแชร์ตรงนี้ นะครับจากนั้นเราก็มาคลิกปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้นะครับดาวน์โหลดตรงนี้ นะครับจากนั้นจะเห็นประเภทของไฟล์ตรงนี้นะครับจาก PNG นะครับเราก็คลิก drop down ลงมานะครับเลือกคำว่า PDF สำหรับพิมพ์เห็นไหมครับ PDF สำหรับพิมพ์เหมาะสำหรับงานพิมพ์นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะมี2 PDF นะมาตรฐาน PDF กับ PDF สำหรับพิมพ์เราต้องเลือก PDF สำหรับพิมพ์นะครับก็คลิกเลยนะครับ พอคลิกเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาเลือกโปรไฟล์สีนะครับโปรไฟล์สีเนี่ย ถ้าเราใช้กับงานคอมพิวเตอร์ก็เป็น RGB แต่ว่าถ้าเราต้องส่งร้านพิมพ์นะครับจะต้องเป็นโหมด CMYK นะครับจำไว้นะครับโหมด CMYK นะครับ เหมาะสำหรับงานพิมพ์นั่นเองนะครับถึงจะใช้สีถึงจะถูกต้องตามที่เราออกแบบไปนะครับถ้าเกิดว่าเราออกแบบแล้วไปใช้กับจอดิจิตอลทั่วไปก็ใช้ RGB นะครับ แต่ถ้าจะไปลงพิมพ์ต้อง CMYK นะครับจากนั้นก็คลิกเลยนะครับพอคลิกเรียบร้อยแล้วนะครับถูกต้องตามหมดแล้วนะครับนี่นะเป็น PDF สำหรับพิมพ์แล้วก็เป็น CMYK สำหรับงานพิมพ์นะครับจากนั้นก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับก็คลิกดาวน์โหลดนะครับ รอสักครู่นะครับถ้าดาวน์โหลดแล้วเนี่ยนะครับก็จะมี pop-up แจ้งมานะครับ แถบเส้นนี้จะเต็ม100ก็ถือว่าสามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับนี่ แล้วเขาก็จะถามว่าจะเก็บป้ายไว้ตรงไหนนะครับหลังจากที่ เต็มหลอด 100% แล้วเนี่ยนะครับรอสักครู่ครับนะครับรอสักครู่ใกล้เต็มแล้วนะครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับงานใน Canva นะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้งานได้ดีเลยนะครับแล้วก็ง่ายนะครับทำให้ชีวิตของเรานั้นง่ายยิ่งขึ้นเลยนะครับสำหรับการออกแบบไม่ว่าจะเป็นป้ายหรืองานต่างๆเนี่ยนะครับ ครูติ๊กก็ได้ลองนำมาประยุกต์ใช้งานหลายอย่างแล้วนะครับก็ลองไปติดตามดูได้นะครับตอนนี้ก็ยังไม่เต็มนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับ นะครับพอเต็มแล้วนะครับก็จะมี pop-up นะครับบอกว่า Save As เนี่ยเราจะเซฟไว้ที่ไหนนะครับ สมมติผมต้องการไว้ที่ Desktop นะครับไว้ที่ Desktop เอาใหม่เอาไว้ที่ ดาวน์โหลดดีกว่าจะได้หาง่ายๆตรงนี้นะครับตั้งชื่ออะไรนะครับนี่เราก็ใส่ชื่อเป็น ป้าย นะครับ120นะครับ120 x 240แล้วกันนะครับ cm นี่นะครับสมมติผมตั้งป้ายขนาดไว้ที่120คูณ240นะครับเราก็กดเซฟเลยนะครับนี่เซฟ เพียงเท่านี้เองนะครับป้ายก็จะมาอยู่ในคอมพิวเตอร์เราแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นะครับเราก็เปิดย้อนออกไปนะครับ ไฟล์งานเราอยู่ที่ ดาวน์โหลดเมื่อสักครู่นี้นะครับ จะเป็นไฟล์ PDF ตรงนี้นะครับเราก็ลองเปิด PDF ลองดูนะครับ มาแล้วเห็นไหมครับ ก็จะเป็นไฟล์ประมาณนี้นะครับทีนี้ เราไม่รู้ว่ามันใหญ่หรือไม่ใหญ่นะครับ เราก็สามารถ ไปที่โปรแกรม Photoshop ลองดูนะครับอันนี้ผมทำให้ดูนะครับ ไปที่ Create New นะครับตั้งขนาดสเกลอยู่ที่ ต่างอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือ ยาวใน240นะครับกว้างนี่ก็คือ120นะครับนี่นะครับ ปรับเป็น เซนติเมตรก่อนนะครับนี่ผมจะทดสอบให้ดูนะครับ120นะครับ Solution ก็100ไปเลยนะครับนี่นะครับCMYK นะครับลองดูนะครับก็โอเคนี่นะครับ อันนี้ก็คือสเกลที่เราต้องการนะครับทีนี้เราก็ไปดึงไฟล์มานะครับ ไปดึงไฟล์มานะครับอันนี้นะครับที่เราเซฟมาเมื่อกี้ Open เลยนะครับ เพราะว่า Photoshop เนี่ยนะครับเขาสามารถเปิดได้อยู่แล้วนี่นะครับเราก็กด Open โอเค นะครับดูนะครับรอสักครู่ อันนี้ก็เป็นการทดสอบให้ดูว่ามันใหญ่จริงไหมนะครับตามที่สเกลที่เราตั้งไว้นะครับถ้าเราต้องการอยากจะได้สเกลที่เมตร20คูณ2เมตร40เนี่ยเราออกแบบที่ Canva แล้วเนี่ยถ้าเราจะไปขยาย เวลาไปส่งที่ร้านเนี่ยนะครับร้านจะขยายมาให้เราเนี่ยมันจะภาพแตกไหมนี่นะครับ เดี๋ยวเราย่อลงก่อนนะครับนี่ เราก็ drag มาวางตรงนี้เลยนะครับนี่มาวางหน้างานจริงๆเรานี่เห็นไหมครับ นี่นะครับอันนี้หน้างานเราจริงๆนะครับ เรายังย่อลงอีกเลยเห็นไหมครับต้องย่อลงไปอีกนะครับเพราะว่ามันใหญ่เกินเห็นไหมครับ ไปที่ร้านเนี่ยร้านยังต้องย่อลงมาให้ได้สเกลตามที่เราต้องการนะครับเห็นไหมครับ สมมติผมต้องย่อลงมาเพื่อจะวางในสเกลงานเราได้นี่นะครับ แล้วก็ นี่พอดีเป๊ะเลยเห็นไหมครับ กด Enter นี่เห็นไหมครับ เวลาเราขยายดูเนี่ยนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เวลาขยายดูเนี่ยนะครับมาดูนะครับ ขยายดูเอา 100% เลยนะครับ นี่ 60 50% 60 นี่ 100% นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับจะ 100% แล้วนะครับ ทีนี้เราก็เลื่อนดูนะครับ นี่ภาพไม่แตกเห็นไหมครับ นี่ มีรูปดอกไม้ต่างๆนะครับ นี่ข้อความจะเป็นอย่างนี้นี่นะครับ ข้อความก็ไม่แตกเห็นไหมครับ นั่นแสดงว่าเราสามารถเอาไฟล์ป้ายที่ออกแบบจาก Canva เนี่ยนะครับ ไปใช้งาน ไปส่งร้านได้เลย แล้วบอกร้านว่าขนาดที่ต้องการก็คือเมตร20คูณ2เมตร40เขาก็จะสามารถ สั่งพิมพ์ ด้วยไซส์นี้ได้นะครับ เราก็จะได้ป้ายไวนิลที่สวยงามตามที่เราออกแบบเลยนะครับเห็นไหมครับ เราอยากตกแต่งอะไรก็ทำได้ใน Canva นะครับ อันนี้ก็เอามาเปิดดูใน Photoshop นะครับ ลองตั้งสเกลตามที่เราต้องการ ภาพก็ไม่แตกนะครับ ภาพก็ยังคมชัดอยู่เช่นเดิมนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับวิธีการออกแบบป้ายไวนิลขนาดใหญ่ๆใน Canva แล้วเอาไปสั่งให้ร้านพิมพ์ก็จะสามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ ก็ฝากไว้ครับ ครับ และนั่นก็เป็นการแนะนำ การออกแบบป้ายขนาดใหญ่สำหรับ ส่งโรงพิมพ์เพื่อทำป้ายไวนิลหรือทำป้ายต่างๆด้วย Canva นะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ โดยเฉพาะ Canva เนี่ยนะครับมีเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็ใช้งานที่ง่ายนะครับ มีลูกเล่นมี option ต่างๆ มีไฟล์ตัวประกอบช่วยให้เราเยอะนะครับ ไม่เหมือน Photoshop หรือ Illustrator ที่เราต้องมาสร้างเองหรือก็มาประดิษฐ์ประดอยขึ้นมาเองนะครับ แต่ว่า Canva มีเครื่องไม้เครื่องมือใส่ให้เราแล้ว จากนั้นเราก็ทำการแปลงเพื่อที่เป็นป้ายขนาดใหญ่ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถส่งโรงพิมพ์นะครับ ก็ จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ต้องการอยากจะออกแบบป้ายและส่งโรงพิมพ์นะครับก็ไปประยุกต์ใช้งานกันดูนะครับสำหรับการใช้ Canva ในการออกแบบป้ายขนาดใหญ่ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับวิธีการนี้นะครับ ก่อนจากกันในคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบแนวทางของช่องนี้ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์นะครับ ถูกใจก็กดติดตามทั้ง 5 ช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
มีความรู้รออยู่อีกมากมาย